จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนอีกสองสูตรนะคะสำหรับคลิปนี้ขอแจกการคำนวณวิ่งบนอีกสองสูตรนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับสองสูตรของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะในคลิปนี้ ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอแจกการคำนวณวิ่งบนอีกสองสูตรนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่หนึ่งของเรานะคะเอาหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างสามครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกับห้าคงที่นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ สำหรับการคำนวณสองสูตรนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นต่อนะคะ การคำนวณนะคะหลักหน่วยบนเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกแปด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสาม สามสี่ สามสี่บวกห้า สามสิบเก้า สามสิบเก้าได้ตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เก้าบวกห้านะคะห้าคงที่ก็ได้สิบสี่ได้เลขสี่จะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขสี่ผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้สี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดนี้สามตัวบนนะคะออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะเรามารับชมกันต่อ หลักหน่วยบนเลขสี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกหก สิบหก สิบหกบวกหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะบวก สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้า สามสิบสาม สามสิบสามบวกเก้า สี่สิบสองได้ตัวเลขเด่นสองนะคะ สองบวกห้านะคะได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนสอง สอง เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าสองตัวเลขเต็มนะคะเลขเด่นที่คำนวณมานะคะในงวดนี้เลขสองและเลขเจ็ดนะคะเข้ามาเต็มนะคะสำหรับสามตัวบน สามตัวบนในงวดนี้ออกสอง สอง เจ็ดนะคะ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหน่วยบนเลขเจ็ดบวกศูนย์ สามครั้งก็ได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกเก้า สิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้า ยี่สิบแปด ได้ตัวเลขเด่นแปดนะคะแปดบวกห้าคงที่ก็ได้สิบสามได้เลขสามสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขสามผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามนะคะในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนนะคะออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนนะคะเลขสาม สามบวกเก้า สิบสอง สิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้า สามสิบ สามสิบบวกสอง สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสาม สี่สิบ สี่สิบบวกแปด สี่สิบแปดได้ตัวเลขเด่นแปดนะคะแปดบวกห้าได้สิบสามได้เลขสาม สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออก เก้าสามแปด สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขสามผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าสองตัวเลขเต็มนะคะ เลขเด่นเดินบนของเราในงวดนี้นะคะที่คำนวณมาเข้าเต็มนะคะเลขแปดและเลขสามนะคะเลขเด่นเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนเลขแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้า สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสาม สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเก้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะคะ ได้เลขเด่นเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่ก็ได้หกสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขหนึ่งและเลขหกผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน สามตัวบนนะคะออกสี่ สี่ หก เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนเลขหก หกบวกเจ็ด สิบสาม สิบสามบวกเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหก สามสิบสาม สามสิบสามบวกสอง สามสิบห้า สามสิบห้าบวกหก สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสี่ สี่สิบห้า ได้ตัวเลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกห้าได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้า นี้นะคะคืองวดวันที่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขห้าและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนศูนย์เก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าสองตัวเลขนะคะเลขเด่นที่คำนวณมานะคะเข้าเต็มนะคะเลขเด่นเลขห้าและเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและเลขห้านะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วย สามตัวบนนะคะออกศูนย์เก้าห้า จ้ะหกงวดผ่านมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะส่วนมากจะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสำหรับหกงวดที่ผ่านมา จ้ะตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศหกสามนะคะ สูตรคำนวณวิ่งบนสูตรที่หนึ่งขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะไม่ทราบว่าการคำนวณของเรานะคะในสูตรคำนวณที่หนึ่งนี้จะเดินมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนหรือไม่ในงวดนี้นะคะเรามารับชมกันนะคะ หลักหน่วยบนเลยห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสอง สิบสาม สิบสามบวกเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ ยี่สิบหก ได้เลขเด่นหกนะคะ หกบวกห้าได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งจากสำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันดู สำหรับสูตรคำนวณนะคะวิ่งบนในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหกและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะคำนวณได้นะคะเลขหกและเลขหนึ่งนะคะวิ่งบนของเราตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณในสูตรที่สองนะคะ วิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองของเราขอแนะนำท่านผู้ชมต่อนะคะ สำหรับสูตรเอาหลักหมื่นสองครั้งนะคะบวกหลักพันบวกหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกับสามคงที่นะคะ สำหรับการคำนวณนะคะ หลักหมื่นสองครั้งหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกศูนย์ก็ได้สองนะคะสองบวกสี่ได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสี่สิบสี่ได้ตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ สี่บวกสามได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าเต็มนะคะเลขเด่นที่คำนวณมานะคะเลขสี่และเลขเจ็ดนะคะเข้ามาในตำแหน่งสามตัวบนเต็มนะคะ สามตัวบนในงวดนี้ออกเจ็ดเจ็ดสี่นะคะ เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหมื่นสองครั้งเก้าคูณสองสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่ง สิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ด สามสิบสาม สามสิบสามบวกเจ็ด สี่สิบ สี่สิบบวกเก้า สี่สิบเก้า ได้ตัวเลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสามคงที่ได้สิบสองได้เลขสองสำหรับผลออกนะคะ รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด ในการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขเก้าและเลขสองผลออกสามตัวบนสอง สอง เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะ สามตัวบนออก สอง สอง เจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ จ้ะเมื่อกี้ขอโทษนะคะ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหมื่นสองครั้ง แปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสอง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ด สามสิบหก สามสิบหกบวกห้า สี่สิบเอ็ดได้ตัวเลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสามได้สี่สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้นะคะเลขเด่นที่คำนวณมาได้เลขหนึ่งและเลขสี่ผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นสองครั้งแปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ สองครั้งก็สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดบวกหนึ่ง สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ได้ตัวเลขเด่นหกนะคะหกบวกสามได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขหกและเลขเก้าผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกเก้าสามแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นสองครั้งเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกห้า สิบเก้า สิบเก้าบวกสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสามได้ตัวเลขเด่นสาม สามบวกสามได้หกสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสามและเลขหกผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะในงวดนี้สามตัวบนออกสี่ สี่ หก เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหมื่นสองครั้งศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่สิบห้าได้ตัวเลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกสามนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขห้าและเลขแปดผลออกสามตัวบนศูนย์เก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะเลขห้าในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนนะคะออกศูนย์เก้าห้าคืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศหกสามนะคะสูตรคำนวณวิ่งบนนี้คือคือเป็นสูตรที่สองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักหมื่นนะคะเลข ห้า ขอโทษนะคะหลักหมื่นสองครั้งนะคะห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหก สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ สามสิบห้าบวกสี่ สามสิบเก้าได้ตัวเลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสามได้สิบสองได้เลขสองจะสำหรับผลออกนะคะ รอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขเก้าและเลขสองนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้สำหรับสูตรคำนวณที่สองของเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเก้าและเลขสองนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็สำหรับสองสูตรนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะรอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ